ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะครับ ขอให้ทุกท่านเพื่อนๆเฮงๆรวยๆครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตต้น ไทรใบกลมครับ ความแตกต่างระหว่างไทรใบกลม กิ่งชำกับ เพาะเมล็ดมันก็จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นต้นของกิ่งชำ โคนต้นเขาจะ ไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่ถ้าถ้าใหญ่มันก็จะเป็นที่เราปลูกไว้หลายปี ครับ ต้นนี้เหมือนกันครับ ต้นนี้ตอนแรกผมจะทำเป็นทรงตกกระถาง แล้วคราวนี้ตรงตรงกิ่งที่ผมผมผมตัดออกไปตรงเนี้ย คือมันจะไม่เรียวครับ มันจะใหญ่เท่ากันเลย ก็ ตัดข้อเพื่อจะสร้างเป็นกิ่งแขนงที่จะทำให้ กิ่งที่เขาออกมาใหม่จะได้เรียว แล้วก็ทำเป็นทรงตกกระถางลงมาข้างล่าง ครับ สำหรับต้นนี้มันเป็นต้นที่ เพาะเมล็ดครับ ตรงลำต้นของ นี่เนี่ยมันจะเป็นโขดเป็นตรงนี้เป็นใหญ่ มันจะต่างกันครับ ต้นนี้ เป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดประมาณต้นนี้ก็จะประมาณสักปีครึ่งแล้ว แต่ที่ ที่เป็นต้นปักชำต้นนี้ ตัดจากตอมาก็จะมา มาชำก็ประมาณ สองปีครับต้นนี้สำหรับต้นนี้สองปี แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งคือต้นนี้เป็นต้นแคะ ใบเขาจะ เล็กนิดเดียวครับสำหรับ ไทรใบกลมแคะหรือเขาเรียกกัน ช้อนเงินช้อนทองกันนะครับ ถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็ใบมันก็จะจิ๋วเล็กนิดเดียว ก่อนหน้านี้ใบเขาจะเล็กกว่านี้อีกประมาณเท่าเหรียญสลึงได้ แต่ตอนนี้มัน ก็ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไทรที่ เป็น แคะ สายพันธุ์แคะครับ มันก็จะแตกต่างกัน กับสายพันธุ์ธรรมดาสายพันธุ์สายพันธุ์ธรรมดามันก็ใบใบมันก็จะ ใหญ่ ครับเหมือนกับต้นนี้ต้นนี้ก็ เป็นสายพันธุ์ใบใบใหญ่แต่เกิดจากต้น เพาะเมล็ดก็จะได้โคนใหญ่ๆโขดสวยๆแบบนี้ครับเหมือนกับ โขดชวนชมเลยครับที่ท่านผู้ชม ถ้าผู้ชม ท่านใดสงสัย หรือว่า ไม่เข้าใจยังไงก็ลองศึกษาดูได้ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ การเพาะเม็ดที่เริ่มต้นจากต้นเล็กๆเล็กกว่านี้ครับ แต่ สำหรับพอเพาะเม็ดแล้วมันจะเกิดยากค่อนข้างเกิดยากครับที่ผมลองเพาะเม็ดดู ผมเพาะประมาณสักยี่สิบเม็ดก็จะได้แค่ต้นเดียวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดสาเหตุจากอะไรจากที่ดินไม่ดีหรือเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดี คือเมล็ดพันธุ์ที่ผมได้มาผมได้มาจากต้นแม่ของเขาต้นใหญ่จากที่ผมตัดต้นนี้มาชำ คือมาปลูกไว้แล้วมันก็จะมี มีลูกเกิดลูกขึ้นมาแล้วก็ ผมก็เลยรอให้มันแก่แล้วก็ลองเอามาเพาะดูมันก็ได้ประมาณต้นนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว ฝาก ท่านผู้ชม ทุกท่านกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวผมจะนำคลิปใหม่ๆมาเสนอให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมครับสวัสดีครับ